สวัสดีครับแซมมีแคปราคาสบายกระเป๋านะครับมาแนะนำนะครับผม เป็น Revo ตัว Smart Cab 2.4 ตัว J นะครับคันนี้150 แรงม้านะครับเป็นเกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับรถปี 2018 เลขไมล์ 120,000 นะครับ เป็นสีขาวนะครับคันนี้ ราคา 349,000 บาทนะครับนี่คันนี้เลยนะครับ เป็นสีขาวปกติจะเข้ามาแต่เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับเป็นแบบแคปแต่คันนี้เป็นสีขาวนะครับ เป็นกระจังหน้าดำนะครับ กันชนด้านหน้าก็เป็นสีดำนะครับผม ไฟหน้าเป็นแบบ ฮาโลเจนนะครับ นี่นะครับ พวกกันชนด้านหน้าตรงเนี้ยนะครับตรงนี้เดี๋ยวแซม เก็บงานให้นะครับรวมไปถึงพวกรอย เนี่ยครับสติกเกอร์ตรงนี้แซมก็จะลอกออกให้ครับเก็บงานให้นะครับเนี่ยครับ สติกเกอร์พวกนี้ครับแซมเก็บให้ทั้งหมดนะครับ ดูภาษีกันหน่อยต่อหรือยังต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ดูภาพกว้างๆกันก่อนนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เป็นรถหมดสัญญาเช่านะครับจากบริษัทBB อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับรถเพิ่งเข้านะครับ นี่ครับเป็น smart cab แบบแคปเปิดได้นะครับ พวก ผ้าตรงนี้แซมก็จะเก็บงานให้หมดนะครับ สปาภายในให้นะครับ เบาะด้วยนะครับทุกอย่างลูกค้าไม่ต้องกังวลนะครับ คอนโซลก็นี่ครับเปิดได้นะครับ แล้วก็เก๊ะนะครับเก็บของนะครับ เป็นรถ กระบะบรรทุกนะครับแบบมีหลังคา เปิด ปิดด้านข้างนะครับเปิดได้แต่ด้านท้ายนะครับเป็นรถปี 2018 นะครับ150 แรงม้า เครื่อง 2004 นะครับลำดับที่ 1 เหมือนเดิม ครับ เป็นแคปที่ราคาประหยัดนะครับรถที่แล้วเป็นสีบรอนซ์เงินเข้ามาประมาณ 5 คันหมดอย่างไวเลยครับ คันนี้เป็นสีขาวบ้างครับเข้ามาเพียงคันเดียวนะครับ นี่คันนี้เลยครับ เปิดแครี่บอยกันหน่อยนะครับ นี่นะครับ อันนี้แซมก็คือขายตามนี้เลยนะครับให้ไปตามนี้ทั้งหมดเลย นะครับ สวยๆครับคันนี้ มีเฉี่ยวตามการใช้งานปกตินะครับเนี่ยตรงเนี้ย ไม่ต้องห่วงครับแต่ก็ เก็บงานให้ดูแลให้ไฟท้ายเนี่ยเปลี่ยนให้เลยนะครับ เป็นล้อกระทะนะครับ ยาง 15 นิ้วนะครับ ดูยางก่อนยางปี 2022 สัปดาห์ที่ 27 นะครับผม นี่ภายในฝั่งคนขับนะครับ เบาะก็มียับนิดหน่อยนะครับ ตามการใช้งานนะครับ กุญแจมีให้รีโมท2ดอกนะครับ ครบเลยนะครับ เลขไมล์ 122,000 นะครับ เกียร์ธรรมดา 5 สปีดนะครับ แอร์เป็นแบบ manual วิทยุเหมือนเดิมครับ USB MP3 AUX 3.5 มิลลิเมตรนะครับผม กระจกข้างนะครับ เป็นไฟฟ้าแล้วนะครับ รถปี 2018 นะครับ เลขไมล์ 120,000 เป็น smart cab เปิดได้แบบมีหลังคานะครับ หลังคาเสมอเก๋งนะครับ แซมเปิดราคาอยู่ที่ 349,000 บาทนะครับ ราคาไม่แพงครับ แซมแนะนำเลยคันนี้นะครับ เป็น smart cab เปิดได้นะครับ เลขไมล์ก็วิ่งไม่เยอะนะครับ รถ 5 ปีวิ่งมาตก ปีละ 20,000 ต้นๆ ถือว่าไม่เยอะเลยนะครับ เข้าศูนย์ตามระยะแน่นอนนะครับ จะมี ประวัติการเข้าศูนย์ให้แน่นอนนะครับ 349,000 ครับ เงินสดก็ราคา 349,000 นะครับ ไม่มีเก็บแวตใดๆเพิ่มเติมนะครับผม รับประกันเครื่องเกียร์แซมยังมีให้ครับ 1 ปี 20,000 กิโลเมตรนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ครับ จัดเต็มได้เลยนะครับ ดอกเบี้ยตอนนี้เริ่มต้น 2.99 นะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีผ่อนดีผ่อนตรง 1 ปีขึ้นไปนะครับ จะมีกสิกรไทยนะครับ เข้าร่วมแคมเปญตัวนี้นะครับ สนใจก็โทรหาแซมได้เลย 0863543692 นะครับผมที่เดิมครับ เยื้องๆบิ๊กซีบางพีนะครับศรียาคลองขุด ฝากเบอร์โทรกันอีกครั้งครับ 0863543692 นะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ ฝากติดตามกันหน่อยนะ สวัสดีครับ